ไม่ว่าจะเป็นในห้องนอนห้องครัวหรือห้องน้ำของทุกชิ้นมีที่วางแล้วทั้งนั้นก็นะส่วนมากก็ของนายแหละ อืมฉันจะเอาวางไว้ตรงไหนได้เนี่ย หืม ให้ตายฉันเหยียบจดหมายตัวเองจนได้อี ฉันอยากมีที่วางของพวกนี้จังเลย ตายละเกือบลืมกุญแจแน่ มันอยู่ไหนนะ ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ตลอดเควินระวังลูกบอลโว้ ก็นะเมื่อของวางไว้ทุกที่ไม่แปลกเลยที่จะเป็นแบบนี้เควิน โอ้ดูสินั่นไงกุญแจ อย่างน้อยก็ได้เจออะไรดีๆบนพื้นโอเคคงต้องหาที่เก็บมาแล้วล่ะ ดูเหมือนใครบางคนปิ๊งไอเดียขึ้นมานะ มีลูกเทนนิสเก่าๆไม่ได้ใช้บ้างไหมเปลี่ยนมันเป็นที่ใส่ของสิ ใช้คัตเตอร์ตัดเป็นร่องเล็กๆข้างๆลูกบอลความยาวประมาณไม่เกินหนึ่งนิ้ว ทำเสมือนร่องเล็กเป็นปากแล้วติดตาขยับได้ด้านบนเพื่อให้เป็นหน้า จากนั้นเตรียมปืนกาวร้อนและยางดูด บีบกาวหยดเล็กๆลงไปบนพลาสติกแต่อย่าเยอะเกินไป ก่อนกาวแห้งติดยางดูดเอาไว้ด้านหลังของลูกเทนนิส จับไว้จนกว่าจะแห้ง โธ่น่ารักจังเลยมาดูกันว่ามันใช้ยังไงติดมันไว้ที่กระจกห้องน้ำขอบประตูหรือที่ไหนก็ได้ เฮ้ขอบคุณที่ถือผ้าเช็ดตัวให้นะเจ้าตัวจิ๋วอ่าดีขึ้นเยอะ หลังจากนี้นายก็จะไม่ลืมกุญแจแล้วแล้วจดหมายของนายล่ะมันจะไม่ต้องเลอะสิ่งสกปรกและรอยเท้าอีกแล้ว อ๋อยเจ้าเด็กดี แค่นิดเดียวพวกเราก็จะชนะเกมนี้แล้วเต็มที่หน่อย นั่นแหละฉันรู้ว่าพวกเราทำได้ โว้เควินนายอินเกินไปหน่อยหรือเปล่า อุ๊ปส์ฉันไม่ควรทำเหรอ ดูเหมือนว่าถึงเวลาต้องทำความสะอาดแล้วล่ะบ้าจริงฉันทำมันแตกเหรอเนี่ย แม่ต้องฆ่าฉันแน่ๆ ต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ฉันกู้สถานการณ์ได้สิ โว้ว เอาละเควินต้องคิดนอกกรอบกันหน่อยละมีอะไรในบ้านที่สามารถใช้ซ่อมนาฬิกาได้บ้างไหม โอ้สมองเควินต้องคิดอะไรออกแน่ๆสำหรับเคล็ดลับนี้คุณต้องใช้แผ่นเสียงและโดมิโนนิดหน่อย เอาเข็มนาฬิกาที่ติดกับแบตเตอรี่ออกมาแล้วติดแบตไว้ที่รูตรงกลางแผ่นเสียง หมุนไปสัก สองสาม รอบมันน่าจะเข้าที่พอดี นำวงแหวนเล็กๆแบบนี้มาใส่ตรงรูอีกด้านหนึ่งเพื่อให้แบตเตอรี่ติดแน่น จากนั้นนำน็อตมาขันให้แน่น วางเข็มชั่วโมงจากนาฬิกาไว้ด้านบน แล้วทำแบบเดียวกันกับเข็มนาที และจบด้วยการวางเข็มวินาที ในการทำเลขบนนาฬิกานั้น ยิงกาวร้อนที่โดมิโนที่ต้องการจะใช้ โดมิโนเลขสิบสองจะทำหน้าที่เป็นเลขสิบสองบนนาฬิกา ทำไปเรื่อยๆจนครบเลขทั้งหมด นำมันไปแขวนไว้บนผนัง คุณจะได้นาฬิกาใหม่เอี่ยมอ่องเลยล่ะ มันดูเจ๋งไหมล่ะเควิน ว้าว มันดูดีกว่านาฬิกาเรือนก่อนอีก เฮ้ ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะ ลองดูของอันใหม่ที่ฉันทำเองสิ เจ๋งสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ
ฮึม เราจะทำให้โน้ตแผ่นนี้โรแมนติกขึ้นได้ยังไงนะ นึกออกแล้ว หิวไหม ไม่อะ เธอทำอะไรอะ แน่ ก็ไม่รู้สินะ ไม่ได้ชวนให้น่าสนใจเท่าไหร่เลย ทำไมถึงไม่ทำให้มีสีสันกว่านี้อีกหน่อยล่ะ บางทีเธออาจจะได้คำตอบที่ต้องการนะ ตัดกระดาษที่พับไว้เป็นรูปตามนี้ และหลังจากกางออกก็จะเป็นรูปหัวใจ แต่เรายังทำไม่เสร็จนะ พับด้านบนหัวใจแบบนี้ จากนั้นพับส่วนบนลงมาครึ่งหนึ่ง แล้วคุณก็จะได้จดหมายอันเล็กๆ ลองไปทำขนาดต่างๆดู เลือกเลย โอ้ ขอบใจนะ ฉันจะใส่เจ้านี่ไว้ตรงนี้ และพกติดตัวเสมอเลย ฉันจะจำทั้งหมดได้ยังไงกันเนี่ย จะสอบในอีกสองชั่วโมงแล้ว อืม ชอบอาหารสมองนี่จัง บางทีเธอก็ควรวางลงบนผ้ารองจานนะ ฮะ โอ้ไม่ นั่นมันโทรศัพท์ของลาน่า ถ้าเธอเห็นความเละเทะนี่เธอต้องฆ่าฉันแน่เลย มาโน่นแล้ว เธอเห็นโทรศัพท์ฉันไหมอดัม อะไรอ่ะ ทำไมกินอะไรไม่ดูเลยเนี่ย ดูของของฉันสิ น่าขยะแขยง เรารู้สึกผิดมากเลยลาน่า ว้าว ผิดคาดเลยนะยะ เดี๋ยวกลับมานะโอเค คุณรู้ไหมว่าเส้นบะหมี่ก็เป็นงานศิลปะได้ แทนที่จะใช้แบบเปียกๆเหม็นๆ มาลองทำของคุณเอง บีบดินเหนียวสีสดใสเข้าไปในเข็มฉีดยา ดูเหมือนเส้นบะหมี่เลยใช่ไหม แล้วก็แค่รอ หยิบเคสโทรศัพท์แบบใสออกมา บีบดินเหนียวลงไปในรูปแบบนี้ ดูเหมือนเส้นราเมงเลยใช่ไหม ยิ่งคุณบีบได้มากขนาดไหนก็จะยิ่งดูสมจริงเท่านั้น และเติมของตกแต่งอย่างไข่ที่ต่อออกมาลงไป โอ้ ดูที่เบคอนชิ้นเล็กๆนั่นสิ เฮ้ย ขอโทษนะที่ไม่ได้รับสายอ่ะ ว้าว ดูนั่นสิ นั่นคือเส้นบะหมี่ที่ฉันทำเลอะหรอ ไปหาบะหมี่ตัวเองสิอดัม ใครจะรู้กันว่าฉันก็วาดรูปได้ดีด้วยอ่ะ
โอ้ เกือบไปแล้ว โอ้โทรศัพท์ฉัน ไอ้พรมนี้มันลื่นอย่างกับเนยแน่ โว้ ระวังขนมพวกนั้นให้ดีนะเควิน เห็นดาวเลยฉัน มันต้องช้ำแน่ๆเลย เพราะไอ้พรมบ้านี่แท้ๆ แต่เดี๋ยวก่อน คุณเคยประสบปัญหากับพรมแบบนี้หรือเปล่า ลองใช้กาวร้อนดูสิ แค่บีบลงไปเป็นลายโค้งๆแบบนี้ มันจะช่วยเพิ่มแรงฉุดให้กับพื้น ควรบีบกาวให้หนาเสมอกันดี เกือบเสร็จแล้ว จากนั้นก็รอให้มันแห้ง คราวนี้ก็เป็นเด็กดีได้แล้วนะคุณพรม รู้สึกว่ามันแน่นหนาและไม่ขยับอีกแล้ว คราวนี้ฉันก็จะไม่ต้องล้มอีกต่อไป โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ฉันไม่อยากจะทำความสะอาดเลย เอาน่า มาจัดการมันกันเถอะ มิสเตอร์คลีนมาช่วยแล้ว หน้าต่างสกปรกเหรอ ไม่มีปัญหา เสื้อเหม็นๆนี่จงออกไป ความสกปรกจะไม่มากล้ำกลายเควินอีกต่อไป แค่นี้ก็เรียบร้อย และสุดท้าย โอ้ ดูไม่ดีเลยแฮะ แต่ฉันเอาอยู่ ไหนดูซิ ไม่ ไม่ใช่อันนี้ นี่แหละ ใช่เลย เจ้านี่ไม่ต้องใช้ ถังนั่นไม่ใหญ่ไปหรอเควิน มันใหญ่เกินไปสำหรับอ่างล้างหน้า น้ำแค่นี้มันยังไม่พอหรอก แต่บางทีที่โกยผงนั่นคงช่วยได้นะ ตอนนี้รู้แล้วว่ามันจะช่วยได้ยังไง เจ้านี่สามารถนำน้ำลงไปในถังใหญ่นั่นได้ นี่ไงมาแล้ว Yes Yes ถ้าการทำความสะอาดมันสนุกแบบนี้ฉันจะทำมันทุกวันเลย